โอ้ทุกคน เก้าพัน โอ้ my god ไม่ถึงหมื่นครับทุกคนแต่ได้เก้าพัน หมื่นเก้าทุกคนแตกหมื่นเก้านะครับทุกคนครับโอ้ใครที่อยากเล่นแบบนี้แตกแบบนี้ต้องเว็บนี้เว็บเดียวสมัครใต้ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับโกดหมอนนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่นสล็อตกันนะครับทุกคนอ้าวทุกคนครับมาดูกันสิครับว่าวันนี้ผมจะแตกเท่าไหร่กันนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจ subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคนใครอยากได้สูตรก็ทักเข้ามาเลย อ่าทุกคนครับมาดูกันสิครับทุนผมครับ bet ไปที่สองร้อยนะครับทุกคนโอ้โห แตกแล้วนะครับทุกคน สี่พันสาม นะครับ ตอนนี้ได้กำไรมาที่ แปดพัน บาทอ่าทุกคนครับมาอีกแล้ว เราจะได้โอ้ทุกคน หมื่นสามพัน แตกอีก สี่พัน บาทโอ้โห my god ครับทุกคนครับมันดีมากมันสุดยอดเลยนะครับ โอ้ไปต่อครับทุกคน ไปครับ โอ้ทุกคนครับอย่าไปคิดอะไรมากกับการเล่นสล็อตกันนะครับทุกคนครับอ่าเรามีทุนเรา bet ไปเลยนะครับทุกคนครับแล้วก็ดูจังหวะแล้วก็เวลาเล่นนะครับทุกคนครับตอนนี้ตีหนึ่งนะครับทุกคนครับเดี๋ยวลงไปพรุ่งนี้เช้าวันที่ยี่สิบสองให้ดูเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับอ่าวันนี้ผมโอ้ยทุกคนทุกคนมามามาโอ้โหทุกคนมันหมายมาทุกคน โอ้ my god ทุกคนครับมันไม่มากันนะครับ โอ้โห โอ้ทุกคน scatter โอ้โหไม่มาแล้วทุกคนไปต่อกันอีกนะครับทุกคนครับโอ้โอ้ โอ้ my god ต้องเข้าแล้วนะครับทุกคนครับวินาทีนี้โอ้โอ้ไปไปไปโอ้โอ้ทุกคนไปไปโอ้โอ้เข้าไม่เข้าครับทุกคนโอ้โหไม่เข้าเลยนะครับทุกคนครับ ไม่ก็ครับทุกคนมันแบบอือหือ โอ้ทุกคน โอ้โอ้สี่พันหกพันโอ้ทุกคน เก้าพันโอ้ my god ไม่ถึงหมื่นครับทุกคนแต่ได้เก้าพัน หมื่นเก้าทุกคนแตกหมื่นเก้านะครับทุกคนครับโอ้ใครที่อยากเล่นแบบนี้แตกแบบนี้ต้องเว็บนี้เว็บเดียวสมัครใต้ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ